ฤกษ์งามยามดี แต้วณฐพร ทำบุญบ้านเก่าริมน้ำของคุณพ่อ ดารานักแสดงสาวแต้วณฐพร เตมีรักษ์ พร้อมพี่สาวและคุณแม่ พร้อมญาติ ได้ทำบุญบ้านเก่าริมน้ำเกาะเกร็ดของคุณพ่อ เป็นบ้านที่มีความอบอุ่นและร่มรื่นเพราะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียว โดยแต้วได้นำภาพมาฝากแฟนคลับ เป็นการทำบุญบ้านและเป็นการรวมญาติพี่น้อง เต็มไปด้วยความอบอุ่นมาก และพี่สาวของแต้ว พี่เต้า ณัฐวดี ได้โพสต์พร้อมแคปชั่นว่า สีสีวันนี้วันดี ทำบุญบ้านริมน้ำของคุณย่าที่ปากเกร็ด ทั้งพิธีพราหมณ์ พิธีพุทธ รู้สึกดีมาก เป็นการรวมญาติไปในตัว ที่เดิมตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่า แล้วก็มาซื้อที่แปลงข้างๆเชื่อมกัน มีบ้านเก่าติดกันมากับที่ แม่นิดก็เลยจัดการปรับปรุง จากบ้านเก่าให้ดูดี แต่ไม่มีคนอยู่ ทำทางเชื่อมต่อกัน ตอนนี้บ้านเราอยู่ริมน้ำ ยาวติดถนนสองแปลง แปลงหนึ่งบ้านคุณย่า อีกแปลงทำอะไรดี อยากทำคาเฟ่ริมน้ำเจ้าพระยา แต่ไม่มีหัวเลย ปลูกกล้วยไปก่อนเนอะ ฮ่าฮ่าฮ่า